สวัสดีครับ คนมาเกษตรครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ดีมาแชร์ความรู้ เกี่ยวกับวิธีการเบิ่งหมูป่านะครับ ว่ามันสิออกลูกเนี่ยเฮาสิเบิ่งจั่งใด นี่ครับ มันก็สิคาบง่าไม้ไปเฮ็ดรังมัน ครับคาบใบไม้ง่าไม้ไปเฮ็ดรังมัน คาบมื้อนี้ก็สิออกลูกมื้อนี้แหละครับนี่ครับ หมูป่า บางคนเอิ้นหมูดำนะครับแล้วแต่พื้นที่แต่ละทางก็เอิ้นบ่คือกันอันนี้มันเป็นหมูป่าลูกผสมนะครับหมูป่าหมูเหมยซานนะครับ พ่อพันธุ์เป็นหมูป่า ผสมเหมยซานนะครับ แม่พันธุ์นี่คันเป็นป่าร้อยได้ก็ดีครับเป็นเหมยซานก็ได้คือกัน เราต้องเอาเลือดมันมาผสมกันจั่งที่เกิด ความแข็งแรงแล้วก็อดทนต่อโรคสูงครับ อันนี้ก็ หมูที่ออกลูกครับพี่น้องพามาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมันก็สิคาบรังคาบมื้อใดออกมื้อนั้น เนี่ยครับคาบเฮ็ดรังนมนี่จูดินเลยพี่น้องพู้นน่ะ หัวนมตึงท้องแทบสิย่างบ่ได้โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย นี่พ่อพันธุ์ครับนี่พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เรา ก็ ท้องแรกครับจักสิออกจากโตก็บ่จักมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดรังเพิ่น หมูมันก็ดุนะครับแต่ว่ามันก็ผมเลี้ยงมาแต่น้อยมันก็เลยบ่ปานใดครับอันนี้ก็พ่อพันธุ์เราใช้ตัวเดียวเนี่ยนะครับ มีตัวเมียอยู่ แปดตัวครับพ่อพันธุ์ตัวเดียวนี่จุใจบ่ครับ <laughs> ตัวนี้ก็ พู้นล่ะครับเพิ่นสิออกก็เพิ่นสิเซากัดรังเพิ่นสิเซาคาบง่าไม้เพิ่นจั่งสิออก เราก็ต้องรอสังเกตเบิ่งครับ หมู่พวกก็งงมันเฮ็ดหยังวะมึงเฮ็ดหยังวะจั่งซี้ล่ะมารุมกัน <laughs> คาบไปเรื่อยครับจนเพิ่นสิพอใจเพิ่นพู้นล่ะ สุดยอดเลยครับหมูนี่แข็งแรงครับ ผู้ใดสนใจก็ลองเบิ่งนะครับเวลาบ่ต้องให้เขามากมายผมให้อาหารมื้อเดียว ยามมื้อแลงมื้อเดียวครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใดที่รับชมคลิป จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจั่งใดก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ